ตาเอ ตาเอ สวัสดีค่ะ Good morning ทุกคนนะคะ โอ้โห วันนี้สวัสดีวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์ อ้าว แม่ใบตองไปไหน เปิดมาปุ๊บก็เจอแม่ใบตองกับน้องบารันนะคะ บารันนะมีเสียงแบบอันนี้นิดนึงน้องบารัน เดี๋ยวนะ โอเค นี่ อ่านคอมเมนต์ได้แล้วนะคะ บางครั้งคอมเมนต์นี่ไม่ขึ้นนะคะ อ่านไม่ได้ แอบส่องค่ะ แอบส่อง แอบส่องข้างบนสักนิดนึง หลังคาดำ หลังคาข้างดำๆข้างบนนู้นนะคะ โอ้โห เห็นแต่สแลนสีดำๆข้างบนนู้นนะคะ แอบส่อง แอบส่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ นี่ นั่นรู้นะ มองดูอะไรกันอยู่ นี่ พี่พลเพิ่งจะเอาหญ้ามาให้นะคะ นี่ แม่ใบตองกับน้องบารันนะคะ แต่แอดมินแอบส่องข้างบนนิดนึงเห็น แวบๆเนี่ยนั่นเห็นแวบๆอยู่นะคะนู่นนู่นนู่นข้างบนนู่นนะคะ สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า Good morning นะคะ morning ทุกท่านเลยแน่แอบส่องหลังคาให้เห็นหลังคาสักนิดนึงนะคะ อยู่บนปูนเลยเจ้า <coughs> นี่ แม่ใบตองกับน้องบารันสวัสดีเจ้า คุณเชษนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แอบส่องข้างบนนิดนึงนะคะ อาจจะเห็นแบบ เห็นหลังคาก็ยังดีนะคะ แสนชัยวันนี้รู้สึกเหมือน เอ๊ะ มาหรือเปล่าเอ่ย ไม่แน่ใจนะคะ ได้เห็นหลังคาทุแล้วชื่นใจ เนี่ย ตอนนี้แอดมินอยู่บริเวณคอกช้างน้อยนะคะ นี่มาหาคุณแม่ใบตองสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะคะ เช้าวันจันทร์วันนี้นี่ ขอสักนิดนึง ตอนนี้โอ้โห ทำอะไรกันเอ่ย ทำอะไรกันเอ่ยสองแม่ลูกนี้ทำอะไรกันเอ่ย เดินวนไปวนมานะคะ ลานบาลานบาลาน ลาลาน ลาลาน ขายาวขึ้นมากนะคะ น้องบารันกับแม่ใบตอง สวัสดีแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านเลยอยากเจอพี่ทูแน่เมื่อกี้แอบส่องให้เห็นหลังคานะคะเห็นหลังคาแสดงสีดำๆอยู่ข้างบนนู้นนะคะ ไม่เห็นหน้าแต่เห็นหลังคาก็ยังดีแน่ สวัสดีค่ะคุณบิวี่นะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะนี่ ตอนนี้แอด มินพาเดินหรือว่าน้องบาลันพาแอดเดินค่ะตอนนี้ เดินสวนสนามกันแล้วค่ะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา นี่ส่องหลังคาพี่ทูให้เห็นนะคะอีกรอบนึงนี่ น้องมีนากับบารันใครหนักกว่ากันคะอันนี้แอดมินก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะคุณอะไรเอ่ยนะเอ้าคอมเมนต์อ่านไม่ทันนะคะคุณเชิดหรือเปล่าเมื่อกี้ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกท่านเลยค่ะคนเลยค่ะคุณนัชชานะคะคุณเฟรมนะคะคุณดวงเดือนแน่ <coughs> ช่วงนี้นะคะอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ควันไฟเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะถ้ายังไงก็ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ Good morning ค่ะ Rorin How are you We are at the nursery เอา แอดมินมาอยู่ที่เสาแล้ว ลาลาลา บาลานอ้วนป๊อกเลยน่าจะเท่าทองแทนทองนะแน่ แทนทองนี่ ไปดูมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะน้องแทนทองนะคะขาใหญ่มากแทนทอง ดูเหมือนน้องจะตัวใหญ่มากนะคะแอคขี้มาแล้วไม่ได้เสียงตั้งนานใช่ไหมคะนี่ <coughs> ต้องขออภัยนะคะช่วงที่ผ่านมานี่แอดมิน นะคะแต่ละคนติดภารกิจนะคะนี่ติดภารกิจก็เลยไม่ได้มาไลฟ์นะคะนี่ยังดีนะคะที่ยังจำเสียงกันได้เสียงที่ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ นี่กินแล้วกินอะไรเอ่ย ของหอนเก่าอย่างก่อนนะก้อยสายอ่ะ
ทำช้า
สำฉาหน่วยสำฉา
เนาะทำช้า
สำฉานี่กำลังกินกันอยู่เลยจะออกรสชาติจะมีอ่อนหวานนิดนึงนะคะนี่จะมีรสชาติหวานหวานนิดนึงนะคะ นี่ โอ้โหดูบาลันดูบาลัน แทนทองนี่ขาเขาจะใหญ่ๆออกนิดนึงนะคะตอนนี้เริ่มโตขึ้นแล้วนะคะขาใหญ่มากนะคะแทนทอง เนี่ยอยากอุ้มบารันกลับบ้านจังแน่มาหาน้องเขาได้นะคะน้องเขาจะอยู่กับคุณแม่ใบตองตรงบริเวณนี้เลยนะคะ นี่ที่บริเวณคอกช้างน้อยอยู่เลยถัดจากโรงพยาบาลช้างมา นี่ เมื่อกี้ส่องหลังคาพี่มูทูให้แล้วนะคะ อะไรเอ่ยแอดยังอะไรนะ โอ้โหแอดจ่ายผ่านโปรแล้วโปรอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะ นี่ดูเริ่มเนี่ยดูหน้าดูหน้าดูทำหน้าดูทำหน้าดูทำหน้า สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะดูน้องบาลันทำหน้านะคะเมื่อกี้หน้าตาเจ้าเล่ห์มาก เป็นเรื่องปกติ นี่สวัสดีค่ะโอ้ย นับก่อนนับเสียงตุ๊กแกสักนิดนึงเขาบอกว่าถ้าร้องแบบประมาณ6 ถึง 7 คำนี่โอเคนะคะดีเอ้าสาม ได้ยินเสียงตุ๊กแกกันไหมเอ่ยเมื่อกี้ อ๋อสองใหม่ค่ะมาไม่ทันแน่ โอเคนะคะเดี๋ยวส่องให้นะคะตอนนี้เดี๋ยวขอดูน้องบารัน แอบเข้ามากินอะไรเอ่ย นี่ ฝักสำฉาหน่วยสำสา นี่เต็มเลยค่ะตอนนี้ ไปละ บารันอ๋อบารันกลัวไม่เห็นพี่หลังคาพี่มุทุใช่ไหม ก็เลยให้พามา นี่ <coughs> นี่ค่ะหลังคานะคะหลังคามุทุนะคะ ส่องเรียบร้อยแล้วนะคะบารอนพามานะคะบารอนบอกว่าปะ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  ปะปะปะ มาป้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 ามากับผมเลยเดี๋ยวผมพาไปแน่บารันบอกอย่างนี้นะคะ อีป้าก็ตามใจค่ะตามใจเด็กน้อยนะคะอีป้าก็เลยตามใจน้องบารัน <coughs> เมื่อกี้จะทันเห็นสายตาเจ้าเล่ห์น้องบารันใช่ไหมคะมองนะคะมีการมองชำเลืองมองแอกกี้ฝากผลไม้ตะกร้าใหญ่อะไรนี่อะไรเอ่ย ตะกร้าใหญ่สองตะกร้าให้แม่ใบตองกับน้องบารันด้วยนะคะโอนเงินแล้วค่ะค่ะคุณชลิตานะคะถ้ายังไงเดี๋ยวแอดมินจัดให้นะคะ ดูหน้าบทแอดพาดูอะไรเอ่ยซูมซูมเอาซูมนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวนะขอลองซูมดูก่อน นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะซูมนะคะซูมนะคะ จัดไปนะคะ บารันบอกว่า อะไรแอดซูมหน่อยซูมแล้วนะคะบารันอยู่นู่นค่ะ สองเมื่อไหร่ทูจะได้ออกมาจากหลักคะอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงนะคะ แน่บารันพามาเมื่อกี้เองนะคะ นี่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  เดี๋ยวนะอ่านคอมเมนต์ไม่ทันนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะ บารันบอกว่า ถ่ายหรือยังหันนะเห็นกันหรือยังเอ่ย นี่ ภาษาเหนือก็มาค่ะในทันที ลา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  ลาลา ลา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  ซูม2 วิ นี่เห็นหลังคาแล้วค่ะนั่นหลังคาอยู่นู่นนะคะ หลังคาจริงๆ ใช่เห็นหลังคาส่องหลังคาให้แล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว ลาลา ซูมให้เห็นแล้วนะคะแต่แบบว่าซูมแล้วซูมเข้าแล้วก็ซูมออกเรียบร้อยค่ะ นิดนึงค่ะเมื่อกี้นะคะ แสนชัยวันนี้แอดมินไม่แน่ใจนะคะว่าน้องมาหรือเปล่าแน่ ฮะ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนเอ่ย เด็กน้อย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 เอา
อ๋อจ้านะ
เดินไปเดินมาจะได้ล่ะร้านเหย นี่ วันนี้ไปหาไปนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ตอนนี้แอดมินกำลังเดินเล่นกับน้องบารันก่อนนะคะ <coughs> นี่ คิดถึงน้องแสนชัยนะคะเมื่อวานน้องมานะคะแต่วันนี้นี่แอดมินไม่แน่ใจนะคะ เมื่อวานน้องมาค่ะเดี๋ยวแอดมินฝากความคิดถึงไปให้นะคะนี่ ให้เห็นหลังคาทุกอีกทีนึงนะคะนี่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  ไปนะคะวันนี้หลังจากที่ไม่ได้ แบบว่าไลฟ์นานมากนะคะเพราะว่าติดภารกิจ ทุกทีนี่แอดมินจะพูดไทยไม่ค่อยชัดนะคะช่วงนี้เพราะว่าต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากค่ะช่วงนี้ก็เลยจะพูดไทยไม่ค่อยชัดนะคะ ต้องขออภัย ไปแล้วเล่นน้ำดีกว่า
ไปนะเลิศนะ
กว่าบาบาเริ่มกว่ามันจะฮักกันว่าเดี๋ยวนี้ดู
กว่าลุกลงหันบ่ได้
ว่าเดี๋ยวพะเลินกันมันจะฮัก ส่องน้องส่องน้องเล่นน้ำเนี่ยแฮะ
เดินไปหากันเดินหนีฮะ
เอ้าก็จะเดินไปไหนมาเดี๋ยวนี้เดินไปเดินมาน่ะบาลานเหอะ เนี่ยเนี่ยดูสายตาดูสายตาดูจากสายตาแน่แน่แน่ แน่แน่ ดูจากสายตาแล้วนะคะ แอบเข้ามาใกล้ๆนิดนึง นี่ดูสายตาดูตาดูสายตา ดูสายจากสายตาแน่แน่ แน่แน่แน่เลเลพอ เฮลโลลานลานลานบาลาน บาลาน บาลานเร็ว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 เอาเร็ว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  บาลาน อะไรน่ะมาเลยน่ะมาเลยน่ะมาเลยน่ะมา เร็ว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  ถอยเนี่ยหยัง ใช่ค่ะตอนที่พูดไม่ค่อยถูกแล้วค่ะ แอบส่องแอบส่อง บารานบาราน อุ้ยเร็ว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 เอาเร็วเร็วเร็วแล้วแล้วเขาตาตาตานั่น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 แน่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  เอาเร็วเร็วเร็ว เล่นน้ำเล่นน้ำกันไหม หนี วักน้ำใส่หนี เอาเร็ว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 เอาเร็ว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 ลองมาหนีแล้วเดี๋ยวละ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 เอาเร็ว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 ลาลาลา ลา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 เน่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  เน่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  เอาเร็ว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  เอากองเล่ ลาลาลาน ออกกำลังกายค่ะถือว่าได้ออกกำลังกายมาแล้ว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 เร็วๆมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเน่เน่ดูสายจากสายตาเจ้าเล่ห์มาก เน่เน่เน่ ง่วงน้อยๆของหนู ตาเอ ตาเอ เร็ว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  ทุกทีนี่จะดัน คอกแล้วนะคะน้องบารันแต่วันนี้ไม่เห็นน้องบารันดันเลยไหนไปกวนคุณแม่อยู่นู่นอีกแล้วค่ะ อะลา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 ใจเร็วเร็วใจเร็วเร็วอะเร็วเร็วเร็วเดินมาแล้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 ว ดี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 เด้เด้เด้เน่เน่เน่มีงอนมีงอนแอดมินแอบหนีก่อนค่ะนี่แอดมินแอบหนีก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสวัสดีเจ้า เฮ้เฮ้เฮ้ นี่น้องช้างน้ำมันโตขึ้นเยอะเลยแข้งขายาวขึ้นมากนะคะ คล้ายๆกับคุณแม่อ่ะเล่นหนัก บะเล่นเอาหน้าเพื่อบะเล่นอ่ะ บะเล่นอ่ะ อ่านกล้วยหมาบุญอ่านกล้วยหมาบุญเร็วใจกล้วยหมาเร็วๆกล้วยหมาบุญเร็ว อันนี้ยังไม่แน่ใจนะคะ ว่ามูทูจะได้ออกมาตอนไหนนะคะนู่นไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ ไปนู่นแล้วค่ะมีกล้วยมาส่งนะคะนี่เหมือนจะรู้นะคะ หนูชื่ออะไรคะ แน่หนูชื่อน้องบารันครับ น้องบารันครับไปหาแสนรู้ไหมคะไปนะคะแต่รอสักครู่นะคะ นี่เห็นกล้วยนะคะเห็นกล้วยนู่นไปนู่นแล้วค่ะ ไม่สนใจแอดแล้วค่ะตอนนี้ อุ๊ย แหมพูดไม่ค่อยเก่งนะคะแต่รักหมดใจนะต้องเอาเพลงนี้มาด้วยนะคะ โน่นโน่นโน่นหน้าเห็นไหม ไปหาแสนหวานหน่อยค่ะอยู่ใกล้กันตรงนี้เองนะคะเดี๋ยวชวบไปหาให้นะคะแสนหวานได้ยินเสียงโซ่อยู่นะคะโน่นโน่น เนี่ยดู กระดิ่งอะ โอ้นั่นอู้พิษผมละเสียงกระดิ่งค่ะ <laughs> ไม่ใช่เสียงโซ่แล้วเสียงกระดิ่งนะคะเริ่มหูเริ่มแว่วไปแล้วค่ะตอนนี้ อ่ะเร็ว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 มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว แสนหวานนี่แสนรู้มากนะคะน้องนี่สุดยอดเหมือนกันนะคะ บารันกับมีนาใครซนกว่ากันคะอันนี้ไอคิดว่าก็พอๆกันนะคะความซนของช้างน้อยนี่จะคล้ายๆกันนะคะแต่จะซนในรูปแบบไหนนี่ก็ต้องรอดูว่าความซนเขาจะเป็นแบบไหนนี่แน่ๆบอกว่าซนนิดนึงไม่ได้นะคะมีเสียงทำเสียงออกมา พี่ควานเรียบแก้เลยใช่แล้วค่ะเสียงกระดิ่งนะคะเมื่อกี้นี่ แอดมินนี่ ฟังว่าได้ยินเสียงสวัสดีข้างล่างนี่เป็นเสียงกระดิ่งนะคะต้องขออภัย <coughs> นี่ ช่วงนี้นะคะก็ยังแวะเวียนมาหาน้องเขาได้นะคะที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ นี่แวะเวียนมาเที่ยวหากันได้เลยเราจะมีการแสดง อยู่2รอบต่อวันนะคะ ในช่วงนี้นะคะแต่ว่าในช่วงวันหยุด สงกรานต์อาจจะมีเพิ่มรอบให้นะคะ นี่มาแล้วมาแล้ว วันละ2รอบนะคะรอบแรกนะคะเวลา 10:45 นะคะ 10:45 การแสดงช้างอาบน้ำ 11 โมงการแสดงของน้องช้างนะคะ นี่ส่วนในรอบบ่ายนะคะ บ่ายโมงสิบห้า ช้างอาบน้ำ บ่ายโมงครึ่งการแสดงของน้องช้างนะคะ ก็แวะเวียนมาเที่ยวหาน้องช้างที่นี่ได้นะคะ เราเปิดทำการทุกวันนะคะไม่เว้นแม้แต่วันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะนี่ ถ้ายังไงก็แวะเวียนมาหาน้องช้างที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะนี่ เดี๋ยวนะ พี่ทุขอเสียงหน่อยวันนี้ไม่ยินเสียงมูทุเลยนะคะ เห็นกล้วยแล้วค่ะกล้วยกล้วย นี่น้องอะไรคะน้องบารันกับคุณแม่ใบตองนะคะ นี่บารันแอบขโมยกล้วยแล้วค่ะนู่นนู่นนู่นแอบขโมยกล้วยแล้วค่ะ เห็นนะแอดซูมให้ดูแอบขโมยกล้วยมากินแล้วนะคะ นู่นเลยค่ะบารันของเรา เดินมาแล้วเดินมาแล้ว